วันนี้ผมจะมาผัดพริกแห้งพวงไข่ใบยี่หร่าครับ ก่อนอื่นต้องนำเครื่องในพวงไข่นะฮะ ไปลวกก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นน้ำที่ผัดมาจะดำไม่น่ากินนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งไข่จะสุกยากนะฮะ นะครับ เครื่องปรุงจะมีพวงไข่บวกเนื้อไก่นะฮะ พริกแห้ง กระเทียม แล้วก็ใบยี่หร่าฮะ ใส่น้ำมันลงไปครับ ตามด้วยพริกแห้งกระเทียมนะฮะ ที่ตำไว้นะฮะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมนะครับ เนี่ยมันจะเหลืองๆนะฮะ จะได้กลิ่นกระเทียม ตามด้วยพวงไข่ฮะ กับเนื้อไก่นะครับ ผมใช้เป็นน่องสะโพกของไก่เหนียวนะฮะ มันจะได้สัมผัสมากกว่านะฮะ กว่าไก่ธรรมดาทั่วไปนะฮะ สัมผัสที่ดีนะครับในการกิน ตามด้วยน้ำเปล่าครับ ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรม รสดีเล็กน้อยฮะ แล้วก็น้ำตาลทรายฮะ ผัดต่อให้ไก่สุกนะครับ รสชาติตามต้องการฮะ แต่ผมกินก็คือเผ็ดฮะ แล้วก็เค็มเล็กน้อย แล้วก็หวานเล็กน้อย หวานประมาณปลายลิ้นนะฮะ พอเนื้อไก่สุกก็ใส่ใบยี่หร่าลงไปนะฮะ ลงไปผัด แค่นี้ครับ ง่ายๆ ยังไงผมฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เวลากินก็กินพร้อมใบยี่หร่านะฮะ จะได้รสชาติที่เผ็ดร้อนนะฮะ กินกับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดีครับ เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ